Therapist ใหม่หลายคนนะคะ จะเจอปัญหาเวลานวดแล้วใช้นิ้วโป้งเยอะค่ะ จะเจ็บบริเวณนี้นะคะทำไมเราถึงเจ็บบริเวณนี้นะคะ ส่วนมากนะคะ เทคนิคที่เราใช้ในการนวดใช่ไหมจะเป็นการ friction นะคะ หรือเป็นการรีดการขึงเนี่ยแล้วเราก็จะรีดยาวๆค่อนข้างเยอะใช่ไหมส่วนมากเวลาเรารีดเราจะรีดลักษณะนี้นะคะ ซึ่งพอเรารีดลักษณะนี้คุณสังเกตนะคะ กล้ามเนื้อตรงนี้ค่ะ มันจะโดนดึงออกพอเราโดนดึงออกเยอะค่ะ โอกาสฉีกขาดมันจะสูงมากนะคะ เราจะต้องปรับการใช้นิ้วนะคะ ให้นิ้วเราเนี่ยไปที่ทางนี้นะคะ เพราะโดยธรรมชาตินิ้วเรามันตั้งแบบนี้นะคะ ถ้าอ้าเยอะเมื่อไหร่ปวดทันทีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณทำงานเนี่ยค่ะ ให้นะคะทำมือแบบนี้นะคะ ไม่ใช่อ้าแบบนี้ เพราะถ้าอ้าแบบนี้เจ็บทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำมือให้ตั้งลักษณะนี้ การที่เราจากที่เราเคยรีดยาวๆแบบนี้ค่ะ ก็ให้เปลี่ยนเป็นรีดสั้นๆนะคะ รีดสั้นๆ ลักษณะนี้นะคะ มันจะแรงกว่านะคะ